คำถาม10ข้อ ทดสอบว่า รู้อะไรเกี่ยวกับ ทดสอบว่ารู้อะไรเกี่ยวกับช่อง Aon TH แค่ไหน 1 ออนชอบวงอะไร 2 ออนชอบคนไหนในวง 3 ออนอยู่จังหวัดอะไร 4 ออนชอบสีอะไร 5 ออนร้องเพลงสากลได้ที่เท่าไหร่ 6 ออนทำคลิปอะไรไปบ้าง 7 ออนโปรโมทช่องของใครลงใน YouTube 8 ออนเคยกรี๊ดในคลิป YouTube ไหม 9 ออนเคยแกะของไหม คืออะไร 10 ออนรักทุกคนไหม จบแล้ว ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ถ้าถูกครึ่งหนึ่งหรือถูก5หรือถูกเกิน5ขึ้นไป ติดตามทุกคนที่ ถูก5ขึ้นไปหรือถูก5ได้10กดแน่นอน ติดตามกดไลค์ทุกคลิป กดไลค์ทุกคลิปไม่โกง 1,000,000% บ๊ายบาย ตอบใต้คอมเมนต์นะ ตอบใต้คอมเมนต์นะคะ ก็ใครถูกก็มาบอกเราด้วยนะ แล้วก็บางข้อนะคะมันมีอยู่ใน คลิปก่อนๆนะคะ ก็ลองไป หาดูแล้วก็มาเขียนจดไว้แล้วก็มาพิมพ์ใส่คอมเมนต์นะคะ บ๊ายบาย